เก็บมาไปครับ
เขาเอามือเก็บอยู่น่ะ นี่ นี่
กด
ไป
ไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
ได้ไป
โอ้ยมาพี่นะ โอ้ย
ใจสวยใจสวยปีใจไป
หิวแห้งหิวแห้ง เอ๊ะ หิวมากหิวมาก ปวดอ่ะหน่อยๆไหม ไม่ธรรมดาอ่ะเฮ้อ
โอ้ย
โอ้ยเหยียบตะกร้าเขาความแล้ว
ผมเป็นยัง
นั่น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 มีการเหยียบอีกอุ้ยเข่าอุ้ยอุ้ยเละหมดละเนาะอุ้ยอุ้ยนั่นอุ้ยอะ
เอา
อุ้ย
เอ้ยเอาไปเกียน
อ่ะอ่ะคือเป็นจังซี่อ่ะอ่ะ เอาแล้วเอาแล้วโอ้ถือหัวคน ไม่เข้า ไม่เข้าควรเลยวันนี้พี่น้อง อุ้ยถ่ายคลิปบ่ได้อ่ะ
เอ้ย เอา โอ้ยล่ะ
ถ่ายคลิปบ่ได้แบตเหลือ2%
ว่า เอา พอได้แล้วพอได้แล้วให้เขากินก่อน้
โอ ยอ่อนอวยแห้งขนาดเลยกวนแห่มือนี้แหม
มาได้มาวันนี้กวนเลย โอ้
อุ้ยเก็บเอาก่อนเก็บเอาก่อน
ย แม่ใส่ตะกร้ากินได้อีก เดี๋ยวผมใส่ก่อน เขากินได้ มา ที่ไม่กลัวอีกแล้ว โอ้ ได้ความไหนความ เออ นะเดี๋ยวก่อน
เอะแล้วขาหน่อย <laughs> เอาอีกแล้ว มีการเตะพออีกเนาะพอเอาตะกร้าออกไว้แย่งพอแย่งตะกร้าออกเตะพออีก เออ
พี่ปี
ปีไปพุ่นปีไปพุ่นถอยถอย
ไป
ปีถอย
ไป มากินพี่มากินพี่พี่ไป
เดี๋ยวไม่เอา
พุ่นพุ่นเบิ้งพุ่นเบิ้งพุ่นน้องเตะก็ได้ละพุ่นเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว ไม่ได้กินดีดอกแม่ตายพุ่นขาหน่อยๆเข่าตะกร้าแล้ว
แม่จะไปเย็นมากกัน
ขาหน่อยๆเข่าตะกร้าแล้วกวนเขาขนาดเลย เออ ยัดไตยัดไตแม่มันจะฆ่าคอเอ้ย เขา
ไก่มันมาปอกไก่บ่ได้
น้ำลายไหลหยืดหยืดอยู่หน่อยๆกัดบ่ได้
อันนี้ข้าวหลามนี่นะ
กินมันแก้วอยู่
จ้าครับ
จ้ากันแล้วจ้ากันแล้ว
ไปไป
จ้า
ยังไง
แซ่บบ่
เจ็บปะเจ็บปะ
แซ่บบ่ เอาเก็บตะกร้าเอาผู้ใดสิเก็บตะกร้าเร็ว ไปสิเก็บตะกร้าให้พอเร็ว เก็บไปเออน้อยๆน้อยๆสิเก็บไปให้อยู่นี่เออนี่เออถือไปเออถือไป เออถือไปเดี๋ยวเขาสิเก็บอยู่นี่
เก็บมาเก็บมา
เขาเอามือเก็บอยู่น่ะ นี่ นี่ เนี่ย ตะกร้ากิ้งคุมลุมคุมลุมเลย <laughs> ไปแล้วพูดเออ <laughs> หิวบ่ทนเนาะ <laughs> หิวบ่ทนเขาขาเตะเอาตัวมันหนักเนาะ พูดอะเออน่ะ เออดันขึ้น
เก็บมา
ดันขึ้นเออดันขึ้นเอาผู้ใดสิเก็บเอาผู้ใดสิเก็บอ่ะ
เก็บมา
เออส่งต่อให้พี่ปีเอาพี่ปีเดี๋ยวไปใส่ พี่ปีเดี๋ยวไปใส่
ถุงมาถุง
พุ่นถือไปล่ะ
มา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 ใส่ขาวหลามมาแล้วแม่ใส่ขาวหลามให้
เออ
เก็บถุงมา
ใส่ถุงไปแล้ว
ถุงมา
มามามา
ถุงมา
ว้าย
เก่งมาก น้องส่งต่อให้พี่เออเขาเต่านมทิพย์
เต่าปี
กินนมทิพย์ต่อ แซ่บหลาย
เอาเหรียญก่อน
จังแมนอุ่นอัวแห้งเด้อ
แม่นี่น้องพี่นี่ทักแน่เนาะ
แน่ให้แน่ให้แน่ว่าจันเอาให้ถือแน่
ถือก็ละหู
เอาถือ
เอาถือมัน
อยากได้เนาะให้ถือซะ เอาถือ
เหรียญหน้า
พากันไปใส่อีกเนาะ ยังหมดแล้วสิไปบ่องสิบัดนี้หมดแล้วสิออกไปมองโอ้ ไปเล่นดิน ทางพี่ก็เพิ่มพลัง
แม่เพิ่นเหยียบลงไป เดี๋ยวแต่รถมาแล้วเอา
เฮ้ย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 จึงจึงจึงตึงตึงจึงเฮ้ยจึงจึงตึงตึงจึงเฮ้ย เต้นแล้วกระเป๋าบ่ได้
เอาดิ เดี๋ยวเต้นก่อน
เอาให้แม่ตายเป่าให้แม่ตายเป่าให้ลูกเต้นเบิ่งเอาแม่เป่าลูกเต้นเอา ซอยกันทำมาหากินเร็วๆซอยกันทำมาหากิน
เดี๋ยวได้เดี๋ยวมา
น้อยๆเด้เต้นเป็นบ่
เอา หลานนาพี่เอามา
ส่งใหม่ต่อตินั่นส่งใหม่ต่อ
หลานนาพี่เลยเอา
เอาปีเต้นมาเอา
พี่เต้นทำมาหากินทำมาหากินเอาไปกันโอ้ยไปเก่าไปดูต้อง เอาไปเลย
รู้สึกว่ามันจะอนอัวไปหน่อยนะ แม่เป่าลูกๆเขาเต้ากันแล้ว โอ้ ไหนของพี่ปีมันมีน้ำบ่เอา
เป็นเปี้ยแต่เขา
มันมีน้ำบ่ของพี่ปีนี่
มันเป็นหยัง
มันใหญ่ย้อนอันพี่ปีละวะนี่มันบ่ได้ใหญ่ย้อนแม่ตายละวะนี่ฮะ
เอาไปโชว์นะไป
ใหญ่ย้อนนมทิพย์
โชว์
เอาโชว์เบิ่งโชว์เบิ่ง
โชว์เขาแน่
อาบน้ำมาแล้วมีแห้งเป่าบ่
เอ็มพีพีเป่า
เอาเร็วๆ
เอา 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 เอา
หนูสายกินจ้าว่าซั่นหนูบ่แม่นสายโชว์
เอา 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 เอา
อุ้ยตากินน้ำอาบน้ำ อาบน้ำยังไงให้โลกจำผล ดิ อันบ่ไป อันบ่ไปมันนักตูดติ หรือว่ามันไม่รื่น มันหนักตูดหรือว่ามันไม่ลื่น
พูดว่าสูบน้ำพอน้ำไปอ่าง ทางนักพูดนะ ทั้งภูเขา
นั่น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 
มาเล่นในกระบะ
นั่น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 เขาล้างให้พอแห้งแล้ว โอ้ยก็ย้อนหมาเห่าแตกโคบโคบละแม่
เอาไปเสีย
เพิ่นพาไว้ไหลครับ อันเตอมาแตะใส่บุ อ้ายเป่าน้ำใส่ก็อ้าย เต็มเลยเข่าแม่
เอาแป้งให้แม่สิ
เอ้ย เป่าน้ำใส่คนแหม่ อุ้ย
ตะอยู่กลางกระโดน
เตะน้ำใส่แม่งจังหาก ปาติโท เด่นผู้เดียวบ่ได้ติ
บ่
ขี้ตมติดหน้าแม่หมดเลย นะแขวเลยว่ะ ปวด เอามันไหลบ่ ไหลบ่ อืด อืดค่อยๆค่อยๆอืด อ่ะเออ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 
เอา
เออ
เพิ่น
เออ เออ เอาข้างนั้นมันบ่ไหล <laughs> โอ้โห
เออ
แม่ตายก็เล่นพ่อแม่ตายเอา พูดอะข้านกินโกกินโกยติโช ปับ มวนเลย เอ๊ะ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  เอ๊ะ เจ้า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  เจ้าเจ้าเจ้า สนุกใหญ่เลยเล่นโคลน
ครับ
โอ้ตุ๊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  ตีลังกาจับกล่องให้แม่แม่ว่าตั้นตีลังกาทวนได้มา
เออ
โอ้
โอ้ยตัวแม่ตายส่งมาพี่เลย
ทั้งแม่ทั้งลูกเลย
เด่นเจ้าของแต่ว่าผู้ทั้งขางได้หมด
เล่นผู้เดียวบ่ยอมเนาะต้องได้เปียกเบิดหมู่เล่นเบิดหมู่
งอนแห้งปะแป้งไว้ก่อน
ฮ้อนแห้งโพดจ้า ไหลบ่ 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 ไหลลงเทละน้อยไหลลงเทละน้อย โอ้ยมันเหมือดมืนละเนาะ
แม่นดินเหนียว
มันไม่ลื่นแล้วมันไม่ใช่ดินเหนียว มันเป็นดินทราย รีบรีบวิ่งขึ้นมา ทั้งแม่ทั้งลูกแย่งกัน
เปิดร่มดีเปิดร่มดี
อุ้ย
จมให้ตายส่งมาสิ เราจะไปอาบแป้งพี่สีต่อ หน่อยเย็นๆก่อน
เต็มหน้าเต็มตาแม่เลย เย็นพอหรือยัง หืม เย็นพอหรือยัง ตีด เอากระดึบกระดึบ ไปแล้วไปแล้วตายยัง เรียบร้อย บ่ได้กินดอกตายเอ้ย โตปวนบ่นอนปานนี้บ่ได้กิน นั่น
ไปนั่งเต็งไว้เฮ็ดหยัง
โอ้ย <laughs> ไอ้การนั่งเต็งสายยางไว้อีก
พยายามตกที่ผมเลย
โอ้ยก็พูดดีๆเด้เนาะ เอาตะไลตะไลฮึบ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 บัว มอมแมมได้ใจเลย เด็กน้อยนี่
ไม่เดี๋ยวยกสูงไป
ไปแล้วไปแล้วไปกวนใจยางเขาอีกแล้ว เนาะ เฮ้ย ไม่นอนเพราะรอสิ่งนี้ใช่ไหม เออ ได้เล่นแล้วจังสินอนเนี่ยเนาะ เออ หลับเลย อู้หลับล่ะ อู้หลับแล้ว จบร้อยไปอีกอะได้นั้น
ไปยกสูง
เออ ยกไว้ใต้ยกไว้เออ
สูงเลย
เออ ยกไว้ใต้ยกไว้เออ เออ ยกไว้เออ เออ เออ เออ
อย่าลืมไปอย่าลืมไป
เออ เนาะ งั้นเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ แม่แม่บ๊ายบาย